อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสามารถสร้างเม็ดเงินจำนวนมาก จึงมีการนำแพลตฟอร์มสำเร็จรูปมาใช้ เพื่อให้คนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มีโอกาสสร้างรายได้ สร้างธุรกิจ และสามารถแข่งขันกันได้อย่างทัดเทียม
แต่เดิมนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาแล้วต้องการซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวเนี่ยก็ถามไปยังเคาน์เตอร์ทัวร์หรือโรงแรมครับว่าแพ็กเกจเนี้ยราคาเท่าไหร่เป็นอย่างไรแล้วก็มีบริการอย่างไรบ้างซึ่งไม่สามารถใช้งานออนไลน์ได้ครับดังนั้นเนี่ยครับ Travelism นะครับก็เลยเกิดขึ้นครับ Travelism เนี่ยจะทำ background นะครับเว็บแอปพลิเคชันให้เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาก็สามารถเข้าเว็บไซต์นั้นได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะมี คิว อาร์ Code อยู่ที่เคาน์เตอร์หรือว่าห้องนอนของนักท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เลือกซื้อทัวร์นะครับได้ทันทีครับส่วนตัวเคาน์เตอร์ทัวร์นะครับหรือโรงแรมนะครับก็สามารถ create แพ็กเกจตัวเองได้แพลตฟอร์มเนี่ยจะทำการจัดการให้ทั้งหมดเลยครับ Travelism Platform นะครับก็ได้ร่วมโครงการกับ TEDFund นะครับ TEDFund เนี่ยก็น่ารักมากเลยครับตั้งแต่ขั้นแรกเลยก็คือให้การอบรมให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะครับในการทำธุรกิจดิจิตอลนะครับ TEDFund ก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับที่คอยดูแลเรานะครับแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำครับ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ สามารถเกิดขึ้นได้จากความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาธุรกิจ และยังมีกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TEDFund จะคอยให้การสนับสนุนเพื่อให้ธุรกิจเหล่านั้นเติบโตอย่างเป็นรูปธรรม